เป็นมงคลชีวิตสูงสุดของพระสงฆ์นิกรชาว Thai ที่ได้เห็นพระอิริยาบถของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขณะทรงโบกพระหัตถ์พร้อมกับแย้มพระสวนให้กับพระสงฆ์นิกรนับล้านคนที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทขณะเสด็จออกมหาสมาคมณสีหบัญชรพระที่นั่งอนันตสมาคม ภาพดังกล่าวเป็นความประทับใจสูงสุดในชีวิตของทุกคนและสร้างความตื้นตันจนหลายคนมิอาจกลั้นน้ำตาแห่งความปิติไว้ได้ วรเทพเลิศเกรียงไกรยิ่งชาวกรุงเทพผู้เป็นต้นเสียงที่ตะโกนคำว่าทรงพระเจริญอย่างกึกก้องที่ลานพระราชวังดุสิตและเรียกน้ำตาแห่งความปลื้มปิติจากผู้ที่ได้เห็นภาพนี้เปิดใจว่ามารอคอยตั้งแต่เช้าด้วยใจจดใจจ่อแต่ขณะเดียวกันก็มีความสุขเหลือล้นเพื่อสิ่งเดียวนั่นก็คือการได้กล่าวคำถวายพระพรต่อหน้าพระพักตร์
ถ้าวันนี้ไม่ได้ ไป ถวายพรนี้ในหลวงของเรา วันนี้ ผมรู้สึกว่าผมจะเสียใจใน ชีวิตนี้ ถ้าไม่มีโอกาสได้ไปนะครับ เพราะพระองค์ทรงเป็น ฮีโร่ในดวงใจของผม แล้วก็คิดว่าก็คงเป็น ฮีโร่ในดวงใจของ ทุกๆคนในประเทศนี้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเราไม่มีการแสดงออกอะไรออกไปเพื่อให้พระองค์ท่านได้รับรู้เนี่ย เรารู้สึกว่า เป็นการที่ ไม่บังควร ที่จะเกิดมาเป็นชาว Thai อีกแล้ว เรามีบุญนะครับ เป็นอย่างมาก ที่ได้มีโอกาสได้เกิดเป็นคน Thai โดยมีองค์พ่อหลวงของเรา เป็นพระมหากษัตริย์ ซึ่งพระองค์ท่าน ได้ เห็นปวงชนประชาชนชาว Thai เนี่ยอยู่ในพระเนตรของพระองค์ท่าน
สราวุธมาศทองหนึ่งในผู้ที่ได้ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทที่ลานพระราชวังดุสิตก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เช่นเดียวกันเมื่อได้ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีต่อหน้าพระพักตร์
ดีใจมากคือผม มองไม่เห็นชัดมากแต่ว่า รู้สึกดี ผมรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่ดีมากๆครับแล้วก็ เป็นวันที่เป็นมงคลชีวิตผมมากๆครับ
Well, it's very emotional,
ส่วนนัก ข่าวจากสำนักข่าว
especially when the Thai people said long life to the king.
ต่างประเทศ ที่เดินทางมาร่วมเผยแพร่ข่าวมหามงคล ครั้งนี้ก็ถึงกับตะลึง
It's really emotional. You can really feel.
กับ ภาพพระสงฆ์นิกร
Very touched, very moved.
นับล้านที่พร้อมใจกันเดิน ทางมาถวาย
It is a wonderful time to be here.
พระพรต่อหน้าพระ พักตร์ เสียงจากบุคคลเหล่านี้เป็นเพียงเสียงน้อยนิดเมื่อเทียบกับเสียงของประชาชนกว่า 60 ล้านคนทั่วประเทศที่ได้พร้อมใจกันเปล่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญพร้อมกับตั้งมั่นที่จะกระทำความดีสนองพระราชดำรัสที่ให้ประชาชนรักษาความรักความสามัคคีเพื่อให้ประเทศชาติเจริญมั่นคงดังพระราชประสงค์